บีมออย พาลูกฝาแฝดไปเที่ยวอัยวา อัญญา เหยียบน้ำทะเลครั้งแรก บีมออย พาลูกฝาแฝดไปเที่ยวน้องอัยวา น้องอัญญาได้เหยียบน้ำทะเลครั้งแรก น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยทีเดียว สำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาคนสวยออยอติภรณ์ และเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆ ในตอนนี้เลยก็ว่าได้หลังมีลูกแฝดน้องพีน้องที และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารัก อย่างน้องไอวา น้องอัญญา เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ แถมอาเฮียฝาแฝดน้องพีน้องที ก็ยังหลงรักน้องสาวสุดๆ ล่าสุดทางด้านบีมกวีอติภรณ์ ยกครอบครัวพาลูกแฝดน้องทีน้องพีน้องไอวา และน้องอัญญาไปเที่ยวทะเลพัทยา และคราวนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษตรงที่ทางด้านสองสาวน้อยฝาแฝดน้องไอวา น้องอัญญาได้เหยียบน้ำทะเลเป็นครั้งแรกด้วย เรียกได้ว่าน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยทีเดียว